แม่นยิ่งกว่าจับกวางคอหวยแห่ขอโชคศาลแม่ตะเคียนจระเข้ปูนปั้นเขย่าเซียมซีได้เลขเด็ดสมใจ สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะที่วัดพันสี อำเภอหนองขายัง มีชาวบ้านนะคะทยอยไปกราบไหว้แม่ตะเคียนและตั้งโต๊ะนำสิ่งของมาแก้บนนะคะหลังจากถูกหวยหลายงวดติดนะคะ โดยงวดที่ผ่านมาชาวบ้านก็ถูกเต็มๆนะคะเลยมาแก้บน แล้วก็มา ส่องเลขเด็ด ที่ ศาลแม่ตะเคียนนะคะซึ่งมีจระเข้ปูนปั้นนอนแช่น้ำอยู่จำนวน4ตัวอยู่หน้าศาลนะคะ โดยบริเวณศาลแม่ตะเคียนนะคะได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยไม้สักทั้งหลังนะคะ เมื่อต้นปี 2564 นะคะสวยงามนะคะอยู่ติดริมถนนหน้าหมู่บ้านนะคะ ส่วนทางขึ้นศาลนั้นมีชื่อแม่ตะเคียนต่างๆเขียนไว้นะคะ ได้แก่แม่แก้วกริยาแม่ดาวเรืองแล้วก็แม่สบายทอง และแม่ตำหนักแม่แพรทอง แม่กาญจนาและแม่ฤทัยนะคะซึ่งชาวบ้านได้นำชุด สบายแพรหลากสีนะคะมาถวายห้อยไว้ล้อมรอบศาลแม่ตะเคียนเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะชาวบ้านยัง นำพวงมาลัยน้ำแดง แล้วก็วิทยุทรานซิสเตอร์นะคะทรานซิสเตอร์นี้มาถวายนะคะแล้วก็เปิดเพลงอยู่ตลอดเวลานะคะ นอกจากนี้ชาวบ้านยังมาขอโชคขอพร จระเข้ที่อยู่หน้าศาลด้วยนะคะเป็นรูปปั้นจระเข้4ตัวอยู่ที่หน้าศาลนะคะคือ ไอ้ดำกับเจ้าขุมทรัพย์นะคะ นี่เลยนะคะชาวบ้านเขาก็ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนนะคะบนศาลตะเคียนเลยนะคะ พร้อมกับเขย่าเซียมซีต่อหน้าแม่ตะเคียนนะคะได้เลขเด็ดนะคะ15นะคะ15นะคะ อีกคนได้เลข6นะคะนี่เลยนะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ในขณะที่ชาวบ้านบางรายนะคะก็นำสิ่งของมาแก้บนกับจระเข้นะคะคือไอ้ดำกับเจ้าขุมทรัพย์นะคะ หลังจากให้โชคให้ลาภมาหลายงวดเช่นเดียวกันนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะได้นำไก่ย่าง5ดาวมาแก้บนไอ้ดำนะคะส่วน เจ้าขุมทรัพย์นะคะก็นำผลไม้นะคะมาแก้บนนะคะ โดยชาวบ้านได้ จุดธูปนะคะ เลข3ตัวโผล่เลยนะคะคือ537แล้วก็735นะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชาวบ้านนี่ได้เลขปุ๊บไปซื้อปั๊บเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะศาลแม่ตะเคียนแล้วก็รูปปั้นจระเข้อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ สวัสดีค่ะ